คดีภรรยา แคทรีน ตกบันไดเสียชีวิตสามี ไมเคิล คือฆาตกรหรือไม่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MustKnow Story นะคะ วันนี้ทางช่องก็จะได้หยิบยกเอาคดีทางฝั่งสหรัฐอเมริกา มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ เป็นเรื่องของครอบครัวค่ะ เรื่องของภรรยาได้ตกบันไดลงมาแล้วเสียชีวิต เหตุการณ์นี้มันดูมีเงื่อนงำมาก เพราะว่าเมื่อตำรวจ และก็พนักงาน EMS มาถึงสถานที่ทุกคนไม่เชื่อค่ะว่านี่คือการตกบันไดตายแบบธรรมดา เรื่องมันก็เลยยาวมาเป็นเวลาหลายปีนะคะ ที่สามีจะต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์ เขาไม่ใช่ผู้ที่ทำร้ายภรรยา อย่างที่ทุกคนได้กล่าวหา ลองมาฟังกันนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ได้แต่งงานกันมาเป็นเวลา 13 ปีนะคะ เขาเหมาะสมกันยิ่งกว่ากิ่งทองใบหยก สามีเป็นทหารผ่านศึกเวียดนาม ผันตัวมาเป็นนักเขียนนิยาย ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ ส่วนภรรยาก็เป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัท เขาต่างก็เป็นพ่อม่ายและแม่ม่ายได้เข้ามาเติมเต็มชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ ทุกคนไม่เชื่อว่าจะมีการก่อเหตุฆาตกรรมแบบนี้ ทุกคนเชื่อว่ามันคงเป็นอุบัติเหตุ ไม่มีใครติดใจเกี่ยวกับการเสียชีวิตของภรรยาเขานะคะ ในช่วงเริ่มต้น แต่เหตุการณ์มันก็พลิกผันค่ะ หลังจากที่น้องสาวของภรรยาเขาได้เห็นภาพของพี่สาว ในเหตุการณ์คืนนั้น รวมไปถึงทางลูกติดทางภรรยาเขานะคะ ทีแรกเขาก็เชื่อสนิทใจว่านี่คืออุบัติเหตุ แต่พอหลังจากที่เขาได้เห็นรูปถ่ายจากทางตำรวจ สภาพการเสียชีวิตของแม่เขายังไงเขาก็ไม่เชื่อว่านี่คือการตกบันไดธรรมดา เขาจึงยินยอมให้ทางตำรวจ ได้นำศพของแม่เขาไปผ่าชันสูตรนะคะ ซึ่งผลชันสูตรก็ออกมาคือ มีรอยแตกบนกะโหลกหนังศีรษะถึง 7 แผล ซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าเกิดจากการกระทบของแข็ง เกิดจากการถูกทำร้ายร่างกาย ลักษณะไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแค่การตกบันไดธรรมดา มันผิดวิสัยของการตกบันไดธรรมดานะคะ ยังไงลองดูภาพประกอบกันนะคะ แล้วที่มันผิดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะการเสียชีวิตของเธอ เธอนั่งอยู่ที่พื้นบันไดขั้นล่าง แต่เมื่อพลิกชันสูตรศพพบว่ากางเกงของเธอด้านหลัง มีรอยรองเท้า และรอยรองเท้านั้นก็ปรากฏว่าพอดีกับรองเท้าของสามีของเธอเลย ทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่า ตอนนั้นผู้ตายคงมีการต่อสู้ เพื่อที่จะยื้อชีวิตของเธอ มันไม่น่าเป็นแค่เคสปกติที่ตกบันไดลงมาเสียชีวิต แถมยังมีรอยเลือดกระเซ็นไปจนถึงบริเวณเพดานและบริเวณด้านข้างของบันได แบบของเหลวสีแดงท่วมจอนะคะ เป็นอะไรที่น่าสงสัยมากๆ และมันก็แปลกอีกอย่างหนึ่งคือ กางเกงของสามีเขาด้านใน มีลักษณะของเลือดกระเซ็นเข้าไป แล้วก็ ไม่ใช่ลักษณะของการที่ว่าเขาเข้าไปช่วยภรรยาทีหลังแล้วมีเลือดซึมเข้าไป เป็นลักษณะของการกระเด็นของเลือด รวมไปถึงที่รองเท้าของสามีด้วย ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโลหิตก็ได้เข้ามาให้ความคิดเห็นนะคะ ว่านี่ไม่ใช่แค่เป็นลักษณะของการเปื้อนเลือดธรรมดา แล้วที่แปลกไปกว่านั้นก็คือเสื้อของเขา ไม่มีเลือดปนอยู่เลย แสดงว่าเขาต้องมีการถอดเปลี่ยนเสื้อ ในระหว่างที่รอรถพยาบาลมาที่บ้าน เขาทำลายหลักฐานทั้งหมด แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ตำรวจสงสัยก็คือ วัสดุอะไรที่ใช้ในการตีกะโหลกศีรษะ เพื่อให้ฉีกขาดได้ถึง7แผล ก็ยังหาไม่พบ แต่ได้สงสัยอย่างหนึ่งคือ ไม้โลหะที่ใช้ในการเขี่ยเตาผิงได้หายไปจากที่เกิดเหตุ โดยปกติแล้วน้องสาวเขาได้ซื้อให้พี่สาวไว้ใช้ในการเขี่ยเตาผิง เป็นลักษณะของโลหะ แท่งยาวแล้วก็มีเหล็กแหลมตรงปลาย มันได้หายไป ซึ่งจุดนี้ก็ทำให้สงสัยว่าเขาอาจจะใช้วัสดุนั้นในการทำร้ายภรรยาของเขา และอีกเสียงหนึ่งก็บอกว่าเขาอาจจะโขกศีรษะภรรยากับขอบบันไดก็เป็นไปได้ ต้องชื่นชมตำรวจสหรัฐอเมริกานะคะ เขาก็สืบประวัติต่อไปอีก คือนายคนนี้ มีประวัติเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมัน แล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน คือเพื่อนของครอบครัวเขาเป็นผู้หญิงแม่ม่าย ได้ตกบันไดลงมาเสียชีวิต ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ มันทำให้ทางตำรวจข้องใจมากว่าทำไมเกิดลักษณะสองเหตุการณ์ โดยมีผู้ชายคนนี้เข้าไปเกี่ยวข้อง เป็นผู้ที่อยู่กับผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้ายในคืนเกิดเหตุ เขาจึงได้นำเอาร่างของผู้หญิงคนนั้นมาผ่าชันสูตรอีกรอบนะคะ ว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ ผลการชันสูตรก็ออกมาว่า เธอถูกทำร้ายด้วยของแข็งอย่างแรงบริเวณศีรษะ แต่เมื่อ 15 ปีก่อนแพทย์ที่เยอรมันลงความเห็นว่า เธอเป็นเส้นโลหิตในสมองแตกนะคะ หรือว่าสโตรกนั่นเอง ก็ไม่มีใครติดใจเอาความ ว่าเขาตายเนื่องจากโดนฆาตกรรมนะคะ แล้วที่พลิกไปกว่านั้นก็คือ ลูกสองคนของผู้หญิงแม่ม่ายปรากฏว่านายคนนี้ก็เป็นคนรับเลี้ยงดูจนกระทั่งเขาเติบใหญ่และตอนนี้ก็ยังอยู่ในบ้านเดียวกันกับเขานะคะ แล้วเด็กผู้หญิงสองคนนี้ก็ให้ความสนับสนุนเขา รักเขา แล้วบอกว่าไม่เชื่อว่าพ่อเลี้ยงของเขาได้ฆ่าแม่ของเขานะคะ ยังไงเขาก็ไม่เชื่อ แล้ววันตัดสินคดีก็มาถึงนะคะ ซึ่งในกรณีนี้เขาใช้ลูกขุนมาช่วยผู้พิพากษาตัดสินนะคะ 12 ท่าน ซึ่งเขาก็ได้ลงความเห็นว่านายคนนี้มีความผิดจริง ในการฆาตกรรมภรรยา เขาพิพากษาให้ถูกจำคุกตลอดชีวิตนะคะ แต่ว่าทางทนายของผู้ก่อเหตุเก่งมากเลยค่ะ ส่งเรื่องขออุทธรณ์ทุกปี ปรากฏว่าในปีที่ 8 ศาลได้พลิกให้เขาได้รับการอุทธรณ์ เพราะว่าเขาอ้างเหตุผลว่าผู้เชี่ยวชาญด้านโลหิตวิทยา ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงทำให้คดีพลิก คดีมันพลิกก็คือนักพิสูจน์รอยโลหิตวิทยา โดนปักปำว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญอย่างแท้จริง และมันมีอีกเคสหนึ่งที่นักโลหิตวิทยาคนนี้ได้ทำงานปกปิดข้อเท็จจริงทำให้นักโทษอีกคนหนึ่งต้องโดนจำคุกฟรีไปถึง 17 ปี ทางทนายของฝั่งจำเลย ก็เลยได้ยกข้อนี้มาอ้างกับศาลนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางทนายของฝั่งผู้เสียหายก็ได้ออกมาโต้แย้ง ว่าจริงๆแล้ว กรณีนี้ไม่ควรจะมีสิทธิ์ได้ยื่นอุทธรณ์เสียด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่มีหลักฐานอะไรใหม่ๆมาโต้แย้งเลย นอกเสียจากเรื่องผู้เชี่ยวชาญด้านการสังเกตโลหิตนะคะ ในที่เกิดเหตุได้ทำงานบกพร่อง ส่วนหลักฐานอื่นๆ มันก็ชี้ชัดอยู่แล้วว่าผู้ตายเสียชีวิต เนื่องจากโดนทำร้าย แล้วก็เป็นใครไม่ได้เลย ก็คือสามีของเธอนั่นเอง ทนายยังได้บอกด้วยนะคะว่า ในกรณีนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ ที่ไหนมาพิสูจน์เลยว่าเธอเสียชีวิต เพราะถูกทำร้าย คนธรรมดาอย่างเราๆตาสีตาสา เดินเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ ก็บอกได้แล้วค่ะว่าเธอเสียชีวิตเนื่องจากโดนทำร้ายที่บริเวณศีรษะ เพราะว่าลักษณะการเสียชีวิตแบบนี้ ภาพที่แสดงออกมา มันชัดเจนมากว่านี่เป็นไปไม่ได้ว่าเกิดเสียชีวิตจากการตกบันไดธรรมดาลงมานะคะ ประกอบกับหลักฐานอย่างอื่นนะคะ ซึ่งเขาก็โดนจับได้ว่าเขาไปมีชู้กับผู้ชายคนอื่นนะคะ ระหว่างที่อยู่กินกับภรรยาของเขา เขานอกใจภรรยาของเขาโดยการไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นนะคะ ซึ่งช็อกมาก ตัวเขาเป็นอดีตนายทหาร แต่เขาสารภาพว่าเขาเป็นไบเซ็กชวลและเขาก็ปกปิดเรื่องนี้ไม่ให้ภรรยาของเขาได้รับรู้นะคะ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลจูงใจอย่างหนึ่งว่าหลังจากที่ภรรยาเขารู้เรื่องนี้แล้ว รับกับสภาพนี้ไม่ได้ เขาจึงได้ต้องการกำจัดภรรยาของเขานะคะ ก็ยังมีแรงจูงใจอย่างอื่นที่เป็นไปได้ว่าเขาต้องการเงินประกันชีวิตของภรรยาของเขานะคะ ซึ่งผู้รับผลประโยชน์ก็เป็นชื่อของเขา ในจำนวนถึง1,400,000 เหรียญนะคะ ในขณะนั้นก็มีเรื่องที่ว่างานของเขาได้ลดน้อยลง และภรรยาของเขาก็อาจจะโดนปลดจากตำแหน่งสูงๆนั้น จึงทำให้เขาต้องหาทางออกโดยการฆาตกรรมภรรยาของเขาเพื่อจะได้รับเงินก้อนนี้นะคะ จากหลักฐานต่างๆเหล่านี้นะคะ มันก็ทำให้เขาดิ้นไม่หลุดว่าจริงๆแล้วเขาคือฆาตกรตัวจริง แล้วทางทนายของเขาก็ได้บอกให้เขารับสารภาพดีกว่า เพื่อที่จะได้รับการลดหย่อนโทษ ทางทนายของเขารู้แล้วว่า เมื่อได้รับการลดหย่อนโทษ แล้วเอามาหักลบกลบหนี้จากที่เขาโดนจำคุกไปแล้ว จะทำให้เขาได้รับอิสรภาพทันที ถึงแม้ว่าเขาจะเคืองมาก ที่จะสารภาพว่าเขาคือฆาตกร แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น เขาจำเป็นต้องกัดลิ้นตัวเอง สารภาพว่าเขาคือฆาตกร แต่ที่สำคัญก็คือเขาได้รับอิสรภาพในวันนั้นเลย ไม่ต้องโดนจำคุกอีกต่อไป ซึ่งมันไม่ยุติธรรมเลย ในกรณีนี้ทางน้องสาวของผู้เสียชีวิตก็ได้ขึ้นมากล่าวนะคะ ว่าจริงๆแล้วฆาตกรคนนี้ไม่สมควรได้รับอิสรภาพออกมาใช้ชีวิตนอกคุกเลย แต่ยังไงเธอก็เคารพการตัดสินของศาลนะคะ ถือว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ขาด คือได้ฆ่าพี่สาวของเธอ แล้วก็จนมุมด้วยหลักฐานต่างๆทำให้เขาต้องรับสารภาพ ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับอิสรภาพโดยการไม่ต้องโดนจองจำในคุก แต่เขาก็โดนสังคมตัดสินไปแล้วว่าเขาคือไอ้ฆาตกรนะคะ ซึ่งก็ไม่สามารถจะลบคำคำนี้ไปจากประวัติศาสตร์ได้ว่าเขาคือฆาตกรที่ได้ฆ่าพี่สาวของเธอไปแล้วนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้ผู้ต้องหาน่าเสียไปเลยนะคะ ส่วนเมื่อถึงเวลาของผู้ต้องหาให้ขึ้นมากล่าว ปรากฏว่าเขาไม่ขอกล่าวอะไรนะคะ นอกจากการส่ายหัวไม่ยอมกล่าวอะไรในศาล กรณีนี้อาจก็ยังงงนะคะ คือกฎหมายของรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา เขาบอกว่าถ้าจำเลยยอมรับสารภาพผิดว่าเป็นคนฆ่าก็จะได้รับโทษอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าจำเลยยอมรับสารภาพผิดโดยจำนนต่อหลักฐานก็จะได้รับโทษอีกแบบหนึ่ง ซึ่งโทษก็คงแตกต่างกัน แต่ในกรณีของผู้ต้องหารายนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอายุมากแล้ว 71 ปีแล้วในขณะนั้น แล้วก็โดนจำคุกไปเยอะแล้ว ประกอบกับเขามีกฎบัญญัตินี้ขึ้นมาว่าถ้ารับสารภาพ แล้วได้รับการหักลบกลบหนี้ที่โดนจำคุกไปแล้ว เขาก็จะได้รับอิสรภาพโดยทันที อันนี้ก็แปลกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคดีแล้วนะคะ ก็หลังจากที่คุณสามีเขาได้ถูกปล่อยตัวออกมาเป็นอิสระ ในสังคมก็ยังมีคนเชื่อว่าเขาไม่ใช่ผู้ที่กระทำความผิด แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าเขาคือฆาตกร แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ แล้วก็ขอแก้คำผิดนิดนึงคือจริงๆแล้วเป็นกฎหมายของรัฐนอทร์แคโรไลนานะคะ เหตุเกิดที่นอทร์แคโรไลนา ยังไงก็ช่วยติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วย อยากจะให้ทางช่องเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.